สวัสดีครับ ผมธนกร อมรานนท์ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องที่เรียบง่ายมาก แต่มีพลังเปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน นั่นคือ วินัย หลายคนคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จเพราะเขาเก่งกว่าคนอื่น แต่สิ่งที่ผมเห็นบ่อยกว่าคือ เขาแค่ทำสิ่งเดิมซ้ำๆได้นานกว่าคนอื่น และทำในวันที่ไม่อยากทำ หนึ่ง. ทำไมวินัยถึงสำคัญกว่าความตั้งใจ ความตั้งใจเหมือนประกายไฟ สว่าง ร้อน แต่ดับเร็วมาก วินัยต่างออกไป มันเหมือนถ่านร้อน ไม่ฉาบฉวย แต่มั่นคง ค่อยๆ ผลักเราไปข้างหน้า แม้จะช้า แต่มันไม่หยุด วินัยคือการลุกขึ้นในวันที่เหนื่อย ทำในวันที่ไม่พร้อม และรักษามันไว้แม้ไม่มีใครเห็นก็ตาม สอง. คิดแบบเป็นระบบสำหรับการสร้างวินัย ฉบับเต็ม เวลาผมต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือวางแผนให้ตัวเอง ผมจะใช้การคิดแบบเป็นระบบ เพื่อไม่ให้หลุดทิศทาง หนึ่ง. ตั้งเป้าหมายจริงให้ชัดก่อน ไม่ใช่สิ่งที่อยากได้แบบผิวเผิน แต่คือภาพชีวิตที่อยากมีในระยะยาว เพราะถ้าเป้าหมายไม่ชัด วินัยจะไม่มีแรงดึงดูด สอง. ตัดสิ่งรบกวนออกให้เหลือเฉพาะสิ่งจำเป็น วินัยต้องการพื้นที่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน ไม่มีที่ให้วินัยเติบโตได้เลย สาม. ย่อยงานให้เล็กจนเริ่มได้ทันที งานเล็กเริ่มง่าย งานเล็กทำซ้ำได้ งานเล็กสร้างโมเมนตัม สิ่งเล็กๆทำให้เรารู้สึกว่าเราทำได้จริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก สี่. วัดผลแบบเรียบง่ายที่สุด ไม่ต้องมีกราฟ ไม่ต้องมีตาราง ให้ถามตัวเองแค่คำนี้ทุกวันว่า วันนี้ฉันดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือแย่ลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์คำถามเดียวที่ซื่อสัตย์และบอกทิศทางได้ชัดเจนที่สุด ห้า. เตรียมรับมือวันที่แย่ตั้งแต่แรก เพราะวินัยจริง ๆ ไม่ได้เกิดในวันที่เราพร้อม แต่มันเกิดในวันที่อยากหยุดมากที่สุด ถ้าคุณมีแผนสำรองสำหรับวันที่เหนื่อย คุณจะไม่หลุดทางง่ายๆ สาม. วินัยไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ไม่ต้องหายไป หลายคนพยายามทำให้ดีที่สุดจนเหนื่อย แล้วก็หยุด แต่จริง ๆ ความลับอยู่ที่ทำให้ได้แม้จะได้น้อยมากก็ตาม ในวันที่แย่ การทำแค่หนึ่งนาที มีค่ามากกว่าการไม่ทำเลย เพราะมันรักษาสายใยของวินัยเอาไว้ สี่. ชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มจากสิ่งที่เล็กมากๆ สำหรับใครที่อยากเริ่มวินัยใหม่ ผมอยากให้คุณเริ่มแบบง่ายที่สุด ข้อแรก เลือกสิ่งที่ใช้เวลาไม่เกิน สอง นาที เช่น จดเป้าหมายหนึ่งบรรทัด อ่านหนังสือหนึ่งหน้า วิดพื้นหนึ่งครั้ง เก็บโต๊ะส่วนเล็กๆ มันเล็กจนแทบไม่มีเหตุผลให้ปฏิเสธ ข้อ สอง ทำให้ครบ เจ็ด วัน โดยไม่สนคุณภาพ ยังไม่ต้องทำเยอะ ยังไม่ต้องทำให้เก่ง แค่ไม่หายไป เพราะเมื่อครบ เจ็ด วัน โมเมนตัมจะเริ่มทำงาน และชีวิตคุณจะค่อยๆ เปลี่ยนไปเอง สุดท้ายนี้ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ หวังว่าสิ่งที่เราได้คุยกันในวันนี้ จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและเริ่มต้นบางอย่างได้ง่ายขึ้น แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า กับผม ธนกร อมรานนท์ สวัสดีครับ